อ้าว ทำไมไม่มีรายชื่อใครอยู่ข้างล่างเลยวะ
หืม ก็มีนี่
<laughs> ของเราไม่เป็นกรอบเออแบบไม่มีคนอะ สามอันเลย
ดำดำ
<laughs> และเวลาถอยหลังก็หลอดไม่ลดนะแต่มีแสงลดไปเรื่อยๆ อะไรวะ
ไปไหนดีพี่ชิน
Forget I said anything.
Gotta check it out over there.
<laughs> กำลังจะบอกเลยว่าให้แสงให้แสงนำไป
ให้ ให้แสงมันนำพา
เออ รู้สึกเหมือนจะมีคนลงด้วยเลยใช่กูไม่ได้คิดเอง
ไม่มีก็แปลกละเพื่อน ทำไมมันโยโย่อย่างงี้วะ
อะไรคือโยโย่
เดินเดินแล้วมันเหมือนจะถอยหลังนิดนึง เออเออเออไม่ไม่ได้คิดไปเองแล้วล่ะโดดปุ๊บรู้เลย เอา
เกาะแตก
บอกเลยพี่เลย
โอ้ ฮะ
นี่นี่ชุบเพื่อน สวย
โอ้ มาแล้ว
เสียงอะไรอะ
<laughs> มาแล้ว
ชุบเดลิเวอรี่
เดี๋ยวนี้ยุคนี้มันต้องดิ้นรนไง คนชุบไม่ไปหาแล้ว
ยินเสียงซึม
ยา
อ๋อ <laughs> ลุมยิงแล้ว
ป่าเถื่อนจริงเลยพวกนี้
<laughs> มันก็ยิงไม่ใช่เหรอ
<laughs> เฮ้ยยูชิน
อืม
อะไร
เมื่อกี้มันมีอะไรเฉียวหัวผมไปอะชุบ
คิดไปเองเปล่า
เฮ้ย แมงวันหรือเปล่า
ไม่
อ๋อมันมันเป็นไอเทมพี่พี่ทิ้ง
โอ้โหตกใจ
พี่โยนปืนออก
<laughs> เสียงมันเหมือนอาร์สตาร์แบบชุบ
อืม โอ้โหขอแดง
โฮลี่
ทำไมยิงยากขนาดนี้
มันโดดใส่เลยเหรอวะมันใจมันได้ยังวะ โอ้โหกอดแดง
ไม่ใช่ออกเทนไปแล้ว
โอ้ โอ้ย อ่ะ
สิบสี่กุมภาไม่มีอีเวนต์แห่งความรักมั้งเหรอเอเปก หยิบ skin จิบอลต้าสีชมพูอะไรเงี้ย
เนี่ย วันแห่งความรักทุกคนลงสนาม มวย
Nothing like cold steel on a hot day.
skin คอสติเปลี่ยนสีควัน
ควันสีชมพู
Safety first.
ควันสีชมพู
<laughs> โคตรเอา เอาไปเก็บเลย
เฮ้ยกูว่าเท่เลยแบบถ้ามีอ่ะ
<laughs> โอ้
เฮ้ยมีคนมา
ไปไปแล้ว
ก่อแตก มาตัวเดียวเหรอ
ทำไมมันตายเลยวะ แปลก
เพื่อ
ตีใหม่อะตีที่พี่ติ๊กเมื่อกี้
อ้า ชิด
Been down.
เอา ปีนมาขึ้น
พี่ติดบักประตูกับกำแพงไอ้ลำผาดตาย
ๆ
โคตรช็อก จะแชมป์อยู่แล้ว
เป็นยังไงอะ
ก็มันมันสร้างกำแพงตรงเนี้ยมันสร้างกำแพงใช่ไหมแล้วประตูมันเปิดไว้แล้วทีเนี้ยพอเราโดดข้ามกำแพงมันโดดข้ามกำแพงลำผาดเรายืนอยู่ปุ๊บแล้วเรากดปิดประตูอะประตูมันหนีบเรากับไอตัวที่กั้นอะ
อ่า <laughs>
ตายเลย
โอ้
airdrop อีกแล้ว ตรงนู้น แล้วมีอีกที่หนึ่งกำลังห้อยไป
โอ้โห
ไปเลยแล้วกันละ <laughs>
ขอนะ
อุ้ยยืนมันบนบ้าน เค เบอร์ไหม
Phoenix kit here. Body shield here. Level four.
วิ่งเข้าไปในบ้านแล้ว
Reloading. There's a wee singularity between
อันนี้ airstrike โอ้
ล้มอีกหนึ่ง เดี๋ยวปืนอยู่ไหนไม่รู้
ล่วง
Reload. Got a wee numpty right here. Up and away, Newty.
โอ๊ย
We've got another squad on us, darlings.
โอ้
โอ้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 
โอ้
กระสุนหมด
โฮลีข้างหลังมา
ขึ้นมาได้ป่ะแมท
ฮะ
พี่ชินมีคนวิ่งมา พี่ชินอยู่ไหนวะ
ข้างล่าง
เอาพี่ชินอยู่ข้างล่างแมทลงล่าง
ไป
ด่วน
Another squad's popping their heads in. Another soft landing.
ข้างบนเต็มเลย
เอา
โอ้ไม่ได้เลยข้างบนมันยิงสด
เช็ด
เอามันโดนยิงข้างบนโดนยิง
เออ
ไป แมท
อืม
จำแพท
เฮ้ย
เด้งไป
Shields recharging.
ข้างบนยังยิงกันอยู่ ล้มหนึ่ง
อื้อหือสองตัวอยู่นี่
Reloading. Need a wee rejuvenation. Recharging my shield.
อ้อ
เอาแล้วทำไมมันเรียงสลับกันอย่างนี้
<laughs> ใส่ธรรมดาเดี๋ยวคนไม่ทัก ต้องใส่สลับกัน
ใช่ใช่
เย้ย
โคบังวา โอ้ย โคบังวา โคบังวาตูม
อ้า อ้า
Getting shot at.
โอ้
มีอีกที่หนึ่งมา
ระวังหลัง อ้า เซนเฮล
มันวิ่งไปข้างหลัง
This won't hurt. Hold on.
มันกำลังมาแล้ว เฮ้ยผมรอดแล้วว่ะ
Opening fire.
พี่ชินไม่รอดแล้ว
Getting
Send help <laughs> ผมรอดแล้ว
ผมรอดแล้วอ่ะ
ไม่มีใครจะรอดไปจากที่นี่
แมทไปตัดท่อนเมื่อกี้ออกหน่อยนะ
อะไรอ่ะ
ท่อนที่มึงไม่อยู่เมื่อกี้ไปตัดออกนะ
ทำไมอ่ะ
กูคุยการเมืองเมื่อกี้กูลืม
<laughs> ชิบหาย
พูดอะไรเงี้ยอันโนอยู่นี่
เอาแล้ว
พูดอยู่อันโนอยู่
กูนั่งอ่านเฟซเลยกูแบบพูดพูดไปก็เอ้ยแมทมันไลฟ์อยู่ปะวะเปิดเปิดดูเพจเอ้ามันไลฟ์อยู่
เต็มที่เลย
เอ๊ะ
จง suffer
เห็นแล้วมันเครียด
จง suffer เรื่องปกติโลกไม่จำ
แบบไม่ต้อง ไม่ต้องพูดมันพูดถึงอะไรมันก็รู้ อย่า
Send help What อ่ะมันโดนไปสองนัด Help อ่ะมันจะทุ่มกูแล้ว โอ้
มึงหยุดเดี๋ยวนี้เลยมึงหยุดเดี๋ยวนี้เลย
โอ้ย
มาแทบไม่ทัน
เสียวแวบเลย ไอ้ปืนมันโดนหน้าแล้วดังบึก เฮ้ย เออ อุ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอ finish ขอ finish เอา help อ่า อ่า เออ
ล้มหนึ่ง
เออตายหมด กูตายด้วย บอกยานมึงจุ่มลงมาที่พื้นเลยได้ไหม
เฮ้ย เฮ้ย
ชุบแล้วชุบแล้ว
หัวขับขับลงมาระเบิดแม่งเลย
หรือว่าขับตีลังกาจังหวะที่มันเสยขึ้นเนี่ยเราก็โดดลงมาเลย เทกูลงมาเลย ไม่ต้องให้กูกระโดดแบบ ปลอดภัยสบายใจนะก็ได้
มันมีคนอยู่นี่นะ
อืม
เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บหนักเออ
ไร ไรเราล่วง อ๋อ ไปช่วยเดี๋ยวนี้เลย อะ
Reloading.
อู้
Kid over here.
เออ มันรุดเร็ว ดวงตาของฉันมันมืดมิด เออ
อ้า
สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนด้วยนะครับที่กดสมัครสมาชิกเข้ามาขอบคุณครับ และขอบคุณอย่างมากมายสำหรับระดับเจอจรัสอ่ำแสงคุณฟินิกซ์แคสเกม